ปลาปลา โอ้หนังแข็ง
อ๊าดหนังไหม
หนังแข็ง
เห็นแต่เพื่อนบ้านเขาเนาะ
อืม เอาไปนี่
อืม
กินมั้งจ้า กินน้ำก่อนมันเป็นไง
สวัสดีครับ เตรียมเครื่องไว้ครับ เดี๋ยวสิเฮ็ดเป็นเมนูแล้วครับเด้อ อันนี้ก็จะเป็นพริกหั่นไว้เรียบร้อยครับพริกใหญ่ครับ นี่ก็เป็นกระชาย เรียบร้อยครับ ใบมะกรูด แล้วก็พริก เม็ดพริกไทยสด มาเฮ็ดเป็นเมนูครับ จะมาเฮ็ดเมนูกินข้าวกับเพื่อนครับ ติดตามกันนะครับเด้อ
ไหม
นี่ครับ ได้เมนูเด็ดเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละ อ่าเนี่ย
ปลาปลา โอ้หนังแข็ง
อ๊าดหนังไหม
หนังแข็ง
เห็นแต่เพื่อนบ้านเขาเนาะ
อืม เขาเฮ็ดกินไหม
ประเทศเออประเทศลาวไหมเพิ่นไปหาเข้าป่าไหม
เขาเอ็นอันนั้นจี้ หนังนะจี้หนังกรอบไหม
อืมจี้หนังกรอบ
เขาเลยเกิดเห็นจังซั่นเขาเลยเอามาเฮ็ด อยากเฮ็ดกิน
นี่นะครับเชฟ เลิกงานมาครับ เตรียมเมนูกัน เครื่องก็เตรียมไว้เรียบร้อยครับ ประเทศลาวเนาะเพิ่นเขาเขาป่ากันไหมยูทูบเบอร์ไหม โอ้ยได้จังซี่เนี่ยวะ
จี้หนังจี้หนัง
อืม
จี้หนังกรอบ
เอา
จุหนังกรอบ
เดี๋ยวให้อืม เดี๋ยวให้เชฟ หั่นกันครับผม นี่แหละเมนู ผัดเผ็ดเว้ย นี่
ผัดเผ็ดหมูป่า
ผัดเผ็ดหมูป่า เดี๋ยวติดตาม วิธีทำอีกทีหนึ่งครับวิธีปรุง
หนังบ่ค่อยไอ้เนาะเพราะว่าหนังหมูน้ำนี่ หนังบ่ค่อยเหนียว
ถ้าเพื่อนบ้านเขาเอิ้นบักสามศอก
อืม แม่น
บักทอกบักทอกกว่าดิ
ทอกทอก
นี่
นี่แหละบักทอกของแท้
นี่ครับ แท้กันนี่ครับนี่เอา ตามมึงครับ
ไปของงานไปก่อน สุดตัวหาตัวหาเอาดิกูจะ กูบ่โทษหรอกว่าจะเที่ยงมันหรอวะบ่ท่าหรอกวะ
ผัดเผ็ดหมูป่านี่ครับเชฟ เดี๋ยว เห็นแต่เพื่อนบ้านเขาไปหาเนาะโอ้ นี่แหละครับ
มันไม่ปัน คืออะไร
น้องว่าซั่น นี่ เออ สอนเนาะ นี่ เชฟใหญ่
ตะกี้แบบ เย้นั่นปลาปูปลานั่นเฮ้ยหามาโลดหามาโลดนั่นเนาะ ให้เขาเฮ็ดเองมันสุดท้ายเขาเฮ็ดที่เก่าเนาะ ตะกี้เขาบาดตกปลาเลยนะ เขาใส่หน่อยสิ
ที่เหี่ยวบ่
หอยยิงมา
บ่ โอ้เห็นพ่อใหญ่นั่นเด้อ YouTube อะ ยิงระยะห้าสิบเมตร ประเทศลาวแม่อยู่คิงนิ่งเลยแม่ ป๊าดเขาก็สิยิงถึกจุดมันคักเติบตัวเนาะ แม่นบ่ล่ะ
นะ
ตัวสามศอกเนาะคิดเบิ่งเดียวมันก็ตัวใหญ่เติบตัวหมูสามศอกอะ
กับเม็ดละเจ็ดห้าเซน
เออ สามศอกนี่ว่าแม่นศอกเด็กน้อยดิ
นี่นะ
เออ พี่น้องเอ้ย
ของแท้
ของแท้เลยนี่แหละครับเมนูเด็ด เว้ย แบตเสื่อม
เติม เดี๋ยวน้ำ
ไป
ขอล้วนให้มันสุกก่อน
อืม
ขอล้วนก่อนหนึ่งน้ำนะ มีเกลือป่ะจ๊ะ
นี่
เอาเกลือมา ที่หิว
ฮะ นั่นเด้แฟนอยู่นั่น ไปเกลือนิดหน่อย นี่สูตร เชฟยะ
โอ้มันหน่อยด้วยเนี่ยครับ สัตว์
อื้อหือ
อ่ะพอ พอมีสุกสักหน่อยกันนะ
อืม
ปิดเลยก่อนเดี๋ยวมันเห็นสุก
ไป ปิดฝารอเปิดมึงดูแม่งคักจัง เฮ้ย
วนกันมาก่อน โอ้เหนื่อยมันจะเสียเลยมันเลย มันเหนียวมันเลย อาลังอันนี่โอ้โหปัน ยางคาลงสีเลย มันตึมตึมไปเลย
โอ้ย
ขาดอย่างเดียวว่าเขาลืมว่ะเมื่อกี้เขาควรดีแกอยู่ว่าเขาลืม
เนี่ย
บ่
เผ็ดแล้วนี่
เออ ให้มันรู้ฮาไปเลย
สามสูตรเด้อพี่น้องเด้อพริกแกง
ให้มันรู้ไปเลย
ไปอืม
ให้มันรู้ล่าไปเลย เมื่อกี้ว่าใส่บ่ผัดพริกแกงแม่งเครื่องมันบ่หอม ใส่พริกแกง
อืม
บัวพริกแกงเยอะมาหอม
เริ่มหอม ผัดพริกแกง ให้หอมๆไปเลย
แต่มันมาเผ็ดเข้าไปข้างใน
อืม ไป
โอเคครับ
พริกแกง สามอย่างเลยมาเลย
สาม
โอ้ อืม
อย่าให้กวนมัน ให้พริก ให้พริกแกงใหม่นะ พริกกระทะแล้วค่อยใช้น้ำมันที่มันก็ดี
เชฟ
หมดคนเลย นี่กิน มันแซ่บนะ
ใส่น้ำลงไปเล็กน้อย สีสัน เออของเจ้าหอนๆเนาะ ว้าวเพื่อนเอ้ย
หอม
พักนี่แหละ เมนูนี้ ไม่ได้กินโดนแล้วนี่ แต่เพื่อนบอกมากก็จะไม่ได้กินกันนะครับ อืม
กิน นิดหน่อย
แต่ปลาซีอิ๊วขาว
เออ
ปลาเขียว
มีแม็กกี้
อืม
ภูเขาทอง
ปลาเขียวปลาเขียวนิดหน่อย หอยครับหอย ชอบหอยชอบหอย ไป
อันนี้บ่ต้องส่งบ่ต้องส่งเลยวัน
เดี๋ยวแต่โอ้โห ปลาชูปลาชูใส่เข้าไปของแสบ
พี่ชูพี่ชู แล้ว แซ่บ
แสบของนัว ส่วนตักเลยพออยู่มั้งเลย พอปะ
ที่รสชาติครับ
อืม จะทับรสชาติ รสดี
ดีรสดี
อืม
โอเค
ว้าว เลยแล้ว อืมสีสัน ยังบ่ทันได้ใส่ กระชายใส่พริกเลยครับเนี่ยท่านนี่แหละโอ้โห
เนี่ย ผมขอใส่ กระชายกันเด้
อืม
อ
มาแล้วเชฟ
น้อยก็ดีแล้วครับ
ใช่ใส่เข้าไป
สบายปะ
โอเค
สบายปะ
ได้เลยเชฟเนาะ
เดี๋ยว ไม่ได้
ใบมะกรูดฉีกใส่เข้าไปครับ นี่ มาแล้ว
โอ้ย
อืม หนูเขาเลยวะ
โอเค เขายังอยู่แล้ว
เออ อือหือ
ไปไปดีกว่าใส่น้ำแล้วก็เดี๋ยวใส่ปลาจุกก็ปรุง จบ
โอเค ไป
ไปได้ได้ได้
พริก เห็นกระทะอะไรเนี่ย เอาว่างไว้ครับ
เชิญเวย อืม เดี๋ยวทำไม
เชฟ เออเชฟไปเถอะปรุงกลางมัน
เพราะว่ากินแล้วมัน หมักคาเขียวแต่เขามันไว้หวยแต่เขาเนาะเขาเลยบ่ค่อยใส่เลยกากมันนี่
อืม
กินมั้งจ้า กินน้ำก่อนมันเป็นไง
อืม
โอเค เป็นไง
แซ่บสิ
เค็มบ่
บ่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 
พอดีนะ มันออกเค็มหน่อยๆนึงเด้อ ชิมตอนมึงเนื้อมันลงไป
มาได้ลองกัน สูตรนี่ หนังบ้อนั่นไปหนังนุ่มดิ
ก็ต้องเอาร้อนก่อน
เออหนังนุ่มนี่
ว่ามันมาเออถ่าไปใส่กับเครื่องเลยมันมันตาย
นี่ครับเรียบร้อย เขากับเพื่อนครับ
อะไร
ยังอีก โอ้ของ หอนๆเลยพี่น้อง แจ๋วครับ มา อืม อืม หนังนุ่มมากครับอืม อืม อืม มาได้ครับเด้อ ผัดเผ็ดหมูป่าวันนี้ ของปลาครับ อืม อืม เพื่อน
เอาครับ
อืม เย็บยับ
แซ่บแซ่บ มันบ่บ่เผ็ดปานใดมื้อนี้เนาะ
อืม
มันบ่เผ็ดปานใดเลย ตัวอย่างจะเผ็ดประมาณ จี๊ดจ๊าด แซ่บแซ่บ
ไปไป ว้าย ครับ
พอดี
เนาะ โอ้ยแบบนี้สูตรตัวนี้โอเคเลยเพื่อน หนังนุ่มอะ
อืม เอายังเอาทาง ล้วนก่อน ล้วนให้มันแห้ง แต่พอพอสุกเขาเขาว่าโอเคเหรอ เขาก็ขึ้นเมือง แต่มันโอเคแล้วเขาก็พอเขาออก ขัว ขัวไอ้พริกแกงใส่ ขัวพริกแกงให้ก่อนขัวมันให้น้ำหอมก่อนลองไปใส่เอาตัวนี้ใส่ ข้าวเดี๋ยวมันก็สุกก็ได้กินบ่ต้องบ่ต้องโดนนะ ได้ปะบ่ต้องไว้โดน ถ้าเอาใส่พริกแกงพร้อมกันเลยมันโดน
แม่น
มันเป็นชั่วโมงตัวได้กิน
จัดไป เฮา เฮาเฮ็ดยามใดมีแต่แบบ อันนี้แล้วไอ้ สมพ่อหนังมันคือหยาบแท้วะ มันบ่นุ่มแบบนี้ไง แม่นบ่ล่ะ
อืม
เฮ็ดสดๆเลยโอ้ย มาครับมา
อืมแซ่บเลย
อืม
มันบ่กินรสโตกินรสเดียวเลย
เอามา นี่ครับ เลิกงานมา เพื่อน ได้เมนูเด็ดมาฝากนี่นะครับมากินของน้ำกันครับ
มาเด้อมาเด้อ
เนี่ยแซ่บมาก
ของแซ่บของแซ่บ
สูตรเด็ดเลยครับสูตรนี้ ทุกเทื่อผมเฮ็ดโอ้ยหนังหยาบครับ <laughs> มาเฮ็ดสูตรเอาสูตรนี้ ด้วนกวนโอ้หนังนุ่มมากเลยครับ นี่ เว้ย
บ่เก่งนะแท้บ่เก่ง มันกินฮอดตัวเลย หน่อยเมียบ่สำบายบ่ซั่น มันก็บ่กินเหล้าจ้ะมันน่ะ มันบ่กินตัวนี้เนาะ เหมือนเอาหลาว
กลับบ้านจนได้เราทำแล้ว
หือ
กลับบ้านดูฮะเรากลับไปว่างั้น พวกลุงเพิ่นถามว่ากินของของมึนเมาไหม โบ้ยบ่ครับเนาะ เข้าพรรษาเนาะ อืม
เหมือนแต่เขาอยากกินน่ะแก่เมื่อย บางทีเขาซื้อมาให้แบนในห้องกินสองสามเที่ย สองสามเป๊กเขาก็พอ
แซ่บมากครับ นี่นะครับ เดี๋ยว จังได้กินข้าวครับ เพื่อนก่อนนะครับเด้อ นี่นะครับเมนูเด็ดเลยผัดเผ็ดหมูป่า
อร่อยมอล่องอร่อยมอล่อง
อืม สูตรเชฟยะ จังใดก็สำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามด้วยนะครับเด้อ พากินแบบบ้านๆเฮาแหละ จังใดครับสวัสดีครับ นี่ เชฟ
เรื่อง